สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับจะนำภาพต้นมะขามเก่าแก่นะครับอายุหลายร้อยปีนั้นนำมาฝากทุกท่านแล้วก็จะมีเรื่องลี้ลับมาเล่าให้สู่ฟังนะครับผมซึ่งต้นนี้เคยมีคนอยากได้เอาไป เอ่อเลี้ยงบริเวณบ้านนะครับผมหรือว่าให้คนมาขุดล้อมเอาแต่ปรากฏว่านะครับมีผู้เฒ่าแก่ๆไปเข้าฝันนะครับก็เลยทำการยกเลิกไป นะครับซึ่ง ต้นนี้ ทางเทศบาลเพิ่นมาตัดเพื่อ เอ่อ กลัวอันตรายต่อชาวบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นต้นเพิ่นสูงใหญ่มากๆเลยนะครับผม เอ่อต้นนี้จะเบิ่งจากลักษณะแล้ว ประมาณเกือบสิบคนโอบพู้นเด้พี่น้องบ่แม่นธรรมดานะครับผมและก็ต้นที่เพิ่นงอกขึ้นมาใหม่นั้นลักษณะตะปุ่มตะป่ำเหมือนบอนไซจากธรรมชาตินะครับซึ่งผมเป็นคน มักไม้เกี่ยวกับบอนไซจากธรรมชาติอยู่แล้วก็เลยเก็บบันทึกภาพไว้นะครับผมทุกท่านแล้วก็นำมาให้ทุกท่านที่ชอบ เอ่อเกี่ยวกับไม้แปลกๆเอานำมาฝากให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะครับผมแล้วก็จะมี การ ขอโชคขอลาภนะครับบางคนก็โชคหมานกันไปนะครับ ตาม กำลังอันสมควรนะครับผม แล้วก็มีต้นอีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นไม้แปลกๆที่หาดูได้ยากนะครับอันนี้จะเป็นต้นจำปานะครับผมทุกท่านซึ่งแก่นจำปานั้นก็ไม่ธรรมดานะครับดูจากลวดลายเพิ่นแล้วนะครับผม ก็เป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะมี เอ่อความพิเศษนะครับผมทุกท่านซึ่งลวดลายเป็นชั้นของเพิ่นนั้นจะ เอ่อทำให้รู้สึกว่าเป็นบอนไซจากธรรมชาติอีกต้นหนึ่งที่อายุหลายร้อยปีนะครับผม